เจอยู่ทุกคนกลับมาพบกับเพปาย Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยปายก็อยากจะมา boost boost energy ของตัวเองนะคะ ให้ปายเนี่ยได้กลับมาสดใสอีกครั้งในเวลาที่แบบที่ผ่านมาในประมาณแบบ สามสี่ ปีที่ผ่านมานะคะ ที่ปายเคยมีพลังงานที่มันสดใสมากๆ เคยมองโลกในแง่บวกมากกว่านี้นะคะแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันมีความเศร้ามีอะไรที่มันเป็นองค์รวมความเทาๆ ความมืดดำนะคะ วันนี้ปายก็อยากจะมา boost energy ของตัวเอง ให้เราเนี่ยกลับมาเป็นวัยเมื่อตอนแบบ สี่ห้า ปีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนก็คือเราอยากจะกลับมา boost energy และเราอยากจะมีพลังบวกของเราอีกครั้งหนึ่ง เราอยากจะมากลับมาเป็นคนที่สดใสอีกครั้งหนึ่ง เราอยากจะกลับมาเป็นคนที่ยืนได้โดยที่ไม่ต้องนึกถึงบาดแผลอะไรก็ตามแต่ที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ อีกไม่กี่เดือน อีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยก็จะถึงวันเกิดของปายแล้วนะคะ ปายก็รู้สึกว่าปายอยากจะ boost energy ของตัวเองกลับมา กลับมาเป็นคนที่สดใส กลับมาเป็นคนที่เข้มแข็งในตัวเองมากขึ้น กลับมาเป็นคนที่ยังรักในความฝันของตัวเอง ยังเป็นคนที่อยากจะทำอะไรในสิ่งที่ปายอยากทำ ปายรู้สึกว่าปายจะกลับมาเป็นคนนั้นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้มันได้นะคะทุกคน ปายรู้สึกว่าหลายๆอย่างที่ผ่านมา มันได้ทำผิดพลาดในหลายๆอย่าง ไม่ว่าเราจะเจอความเศร้าความทุกข์อะไรเงี้ย เราท้อแท้กับชีวิตคนที่พ่ายแพ้แล้วก็ยอมแพ้ต่อโชคชะตาชีวิต จากเมื่อก่อนนี้เราก็เป็นคนที่บอกว่าเราจะสู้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 สุดใจใช่ไหมคะ แต่ครั้งนี้เราจะสู้จนแบบว่าทุบหม้อข้าวหม้อแกงแหละ ครั้งนี้คือฉันจะสู้มากที่สุดเท่าที่ฉันจะสู้ได้ ต่อให้มันจะเจอเรื่องขวากหนามอะไรก็ตามแต่ฉันจะมีมีดอยู่ข้างมือเสมอค่ะ ฉันจะคอยเอามีดเนี่ยฝ่าฟันอุปสรรค ไม่ว่ามีดเล่มนั้นเนี่ยมันจะเล็กมากสักแค่ไหน แต่มีดเล่มนี้ของฉันเนี่ยมันจะคงทนและมันจะทนทาน ที่จะพาให้ฉันเนี่ยไปสู่ในสิ่งที่ฉันอยากจะทำ ในสิ่งที่ฉันฝันเอาไว้ ทำตามความฝันในสิ่งที่ทำจะให้ฉันเนี่ยจะมีความสุขในภายภาคหน้า ไม่ว่าวันนี้แม่งจะเป็นยังไง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ หรือไม่ว่าอนาคตแม่งจะเป็นยังไง ฉันรู้ว่าฉันจะต้องสู้และฉันจะต้องฝ่าฟันในตรงนี้ไปให้ได้ อันนี้คือพลัง boost boost energy ของตัวเอง และเราก็จะรู้สึกว่าเราจะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคอะไรก็ตามแต่ เราพร้อมที่จะไปข้างหน้าแล้ว เราจะไม่มองกลับหลังอะไรอีกแล้วก็ตามแต่ในชีวิตนี้ฉันจะไปข้างหน้า ฉันจะมุ่งตรงเท่านั้นที่มันแบบไม่เหลืออะไรแล้วไหมคะทุกคน ในชีวิตนี้มันเหมือนแบบเรามีตัวคนเดียวแล้ว ในชีวิตนี้ฉันมีตัวคนเดียวแล้ว ฉันต้องรักตัวเอง มันไม่มีใครสามารถที่จะมารักเราได้มากเท่ากับตัวเราเองแล้ว ณ วันนี้ปายมองเห็นตัวเองมากๆ และปายรู้สึกว่าวันนี้ปายรักตัวเองมากๆ ในสิ่งที่รู้ว่าปายจะต้องทำอย่างปายจะมีความสุข วันนี้เนี่ยปาย ปายต้องบอกตรงว่าปายชอบในการที่จะทำ YouTube ไม่ว่ามันจะดังหรือไม่ดังปายก็อยากจะทำต่อไป เพราะว่ามันคือความฝันและมันก็คือความชอบของเรา วันนี้ปายก็จะมา boost energy ตัวเองนะคะ ให้ energy ของตัวเองเนี่ยมันกลับมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ฉันพร้อมที่จะจะก้าวเดินออกไปข้างหน้า ก้าวออกไปในสิ่งที่ฉันอยากจะทำให้มันเต็มที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันจะไม่แคร์แล้วว่าแม่งจะเป็นอะไรก็ตามแต่ใครจะว่าว่าอะไรก็ตามแต่ฉันไม่แคร์ ฉันไม่สนใจทั้งนั้น เพราะนี่มันคือชีวิตของฉันและฉันจะก้าวเดินมันต่อไป ไม่ว่าใครจะมาแบบมาบูลลี่ฉันมาจัดฉันว่าอะไรก็ตามแต่ไม่ค่ะ วันนี้ฉันจะเป็นฉันและฉันจะเดินก้าวต่อไปค่ะ ไม่มีวันข้างหลังอีกแล้วค่ะ อีดอกทอง